สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มหาสมบัติใหม่กัน แล้วก็สมบัติอันใหม่ก่อนหน้านี้อันหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวสมบัติตากระจกในตำนานนะครับ ซึ่งไอตากระจกผมพอมีอยู่บ้างแต่สมบัติใหม่ผมอยากได้มาเล่นใน Breakout ก่อนนะครับผมนะ ขออนุญาตแนะนำร้านสปอนเซอร์ช่องเรานะครับ ร้าน Cookie Land Shop รับเติมเกมคุกกี้รันนะครับถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อทางร้านได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ตอนที่เราอัดคลิปนี้เนี่ยเป็นไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีชาวแชทมาทักทายนะครับ ผมจะให้ชาวแชททักทายกันดูว่าผมจะหมดกี่ชุด เออ ให้ให้ทายว่าผมจะหมดกี่ชุด ชุดหนึ่งคือเท่ากับ พันเก้าร้อย คริสตัลนะครับ อ่า อันนี้ลองทายกันขำๆสนุกๆแล้วกันนะครับ ว่า กี่ชุดกี่ชุดนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่สิบแปด อันนะ ผมจะดูไว้ก่อนนะครับ ผมจะสุ่มจนได้ max เลยนะครับ ได้ max เลยนะ สี่สิบแปด นะครับส่วนว่าใหม่ออกไม่ยากแต่ออกเก่าๆนี่สิ เออ มา มาทายทายกันนะครับ มา มา เริ่มรอบแรกผมต้องติ๊กเลือกก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ย ถ้าผมได้เจ้าตัวสมบัติอันนี้คือผมดวงซวยมาก เพราะว่าผมตันแล้วนะครับ ผมกระจายความเสี่ยงซะหน่อยแล้วกันนะครับ มา เริ่มเลยดีกว่า โห หมื่นเก้า โห เห็นตัวเลขแต่ละคน สิบ ชุด ยี่สิบ ชุดนะครับ เห็นแล้ว เฮ้ย อย่าพูดว่าเกลือดิ จิตใจไม่ค่อยดีนะครับ จิตใจไม่ค่อยดี มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ชุดแรก โอ้โห แม่งออกอันเดียว อ่ะ อย่างดี อย่างดีมันไม่ออกเจ้าตัวสมบัติอะไรนะ ไอ อะไรนะ สีอ่ะ มาต่อนะครับ รอบแรกยังไม่เท่าไหร่ รอบ รอบ รอบแรกเนี่ยยังไม่เป็นไรนะครับ รอบต่อไปไฟเริ่มไม่สบงแน่เลย <laughs> รอบที่สอง โอ้โห คุณดูดิ ดูดิ มันออกเนี่ย ไอ โอ้โห ออกสามอันแม่งอันซ้ำไปแล้วสองอัน เฮ้ย ผมละเหนื่อยใจ อ่ะ รอบที่สามครับ รอบที่สาม เออ สมบัติใหม่ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เครื่องบด มีคนเอาเครื่องบดเกลือ <laughs> ต้องขนาดนั้นเลยนะครับ อ่ะ กี่รอบแล้วเนี่ย สามรอบแล้วนะครับ สามรอบด้วยนะ สี่รอบผมเอาเอฟเฟกต์อันนี้ออกดีกว่า เอาอันนี้ให้มันมีเอฟเฟกต์หน่อยจะตื่นเต้น เฮ้ย รอบนี้สามอันได้อันที่ไม่ครบตั้งสองอันนะครับ อ่า นี่ แหม อันนี้นี่ เข็ม เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแช่งผมดิ ใจเย็นดิทุกคนนะครับ สามสองชุดแน่นอนผม โอ้โห สามสองชุดนี่มันกี่คริสตัลวะ โอ้โห หกหมื่น ไม่ไหว ไม่ไหว นะครับ ได้อะไรมาอีกเนี้ย ได้อันนี้มา เอ้ย ดีนะ สมบัติใหม่เวลผมน้อยนะครับ อ่า กาชา .exe นะครับ <laughs> ขนาดนั้นเลย ฟึบ เอ้ย เดี๋ยว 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 ขอไปอัพก่อน ตอนนี้เราหมดไปแล้วหกชุด หกชุดนี่เท่าไหร่วะ เอ้ย หมื่นหนึ่งแล้วนะ เป็นหมื่น เป็นหมื่นแล้วนะ ลำดับล่าสุดนะครับ โอ้สมบัติตามผมเลเวลสิบแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปสมบัติอันใหม่ สมบัติอันใหม่เลเวลห้าเอ้ยตามจริงเนี่ยถ้าถ้าแบบผมไม่รีบมากเนี่ยผมสามารถไปรอร้านไดอารี่ตรงนี้ก็ได้นะครับน่าจะมีให้แลกป่ะ อ่ามีให้แลกนะครับแต่ผมรีบนะครับผมรีบเรียกว่าของมันต้องมีนะครับของมันต้องมีเราจะสุ่มยัน max เลยไอ้ร้านไดอารี่ผมไม่ได้มานั่งเล่นอยู่แล้วนะครับโอเคนะ ต่อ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 นะครับ เมย์ว่าแต่สมบัติใหม่ผมโชคดีมากตีสลักบวกหกง่ายมากแต่แค่สองรอบเองดวงทำด้วยอะไรไอ้สลักมันจิ๊บจ้อยสลักมันจิ๊บจ้อยมันอยู่ที่การสุ่มนะครับมันอยู่ที่การสุ่มทั้งนั้น มาต่อ ผมจะไม่ได้สมบัติใหม่จริงเหรอวะมาเฮ้อะสมบัติใหม่เออ มาอันเดียว นะครับ มาอันเดียว เฮ้ยตอนนี้เราจะสิบชุดแล้วนะครับสิบชุดนี่แหละหมื่นเก้าอะนะ โอ้ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ยังจะมาอีกนะครับ โอ้ยเหนื่อยใจเฮ้ยสมบัติใหม่มันหายไปไหนวะผมว่าเลทตู้มันลืมใส่มาป่าวะเนี่ยเออโอ้โห สมบัติใหม่มันหายด้วยดิ รอบนี้มันออก epic กี่อันวะหนึ่งสองสามสี่ สมบัติไข่สองไอกระจกเมดูซ่าสองสุดยอดไปเลยเนี่ยแหละนะครับ ฟึบเออได้มาอีกสองตอนนี้เราสุ่มไปแล้วสิบชุดหมื่นเก้านะ โอ้โหหมื่นเก้านะครับ เห็นแล้วเหนื่อยใจนะครับหมื่นเก้าแล้ว หมื่นเก้าหมื่นเก้านะครับหมื่นเก้าเพิ่งได้เลเวลแปดเองนะครับแล้วก็ไอ้นี้น่าจะ max แล้วป่ะ max ป่ะ max ป่ะ max แล้วเรียบร้อยนะครับ ไอ้นี้เนี่ยไม่มาสักทีไอ้เราตีสลักรอแล้วกันนะครับตีสลักแก้ขัดนะครับ พี่ต้องบอกถึงทีมงานจะดีนะครับได้เลยทีมงานนะครับขอเออตอนนี้ผมขาดสมบัติอันใหม่อันเดียวนะครับ เฮ้ย ติดรัวๆเลยว่ะติดรัวๆเลยว่ะ มันดีเหรอครับมันยังตอบไม่ได้แต่ตอนนี้อัดคลิปนี้ผมตอบไม่ได้แต่ผมจะหยิบไปใช้ใน Breakout เพราะว่าในการเล่น Breakout อ่ะการมีสมบัติเยอะเนี่ยมันคือมันการันตีแต้มในระดับหนึ่งนะครับ อ่า ต่อเลยนะครับ ฟึบฟึบฟึบ พี่ยังดีสมบัติไม่เต็มแค่สองชิ้นผมขาดสมบัติใหม่โอ้โหขาดสมบัติใหม่นี่หมดเยอะนะครับ สรุปตอนนี้ตัวไหนเก่งตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับตอนนี้อัดคลิปนี้เพราะว่าเกมมันเล่นปรับสมดุลแบบโอ้โหกี่ตัววะต้องด่ารัฐบาลครับเผื่อดวงเกลือหายไป <laughs> เออไอไอรัฐบาลฆาตกรอะไรเงี้ยนะเออพูดอย่างงี้นะมันจะมาไหม ไม่มาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วไม่ขึ้นสักทีเนี่ยเออมาแล้วครับ ต้องบูชาแสงจันทร์รับรอง <laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับ เออบวกหกเฮ้ยทำไมผมบวกหกง่ายมากเลยนะเนี่ย กี่รอบวะหนึ่งสอง สองสามรอบติดอุ้ยทำไมรอบนี้มันตีง่ายอย่างผมไม่ได้อยากให้มันตีง่ายเลยผมออกอยากให้มัน ออกง่ายๆดีกว่านะครับ เออ มามา มารอบนี้เดี๋ยวผมต้องเอากระจกไปดูซ่าก่อนเดี๋ยวเกมแม่งขยันอวยออกนะครับมา ลุยต่อตอนนี้เราสิบชุดแล้วยังไม่แม็กเลยนะครับ พูดถึงการเมืองปุ๊บดวงเกอเออเนี่ยโอ้โหไปพูดถึงรัฐบาลฆาตกรปุ๊บเนี่ยแม่งเหลือโอ้โหเนี่ยมันดวงดีก็จริงนะแต่ออกแต่อะไรไม่รู้เนี่ยดูดิสี่อันอ่ะคุณดูดิ <laughs> ดูดิ โอ้เหนื่อยใจนะครับ แล้วก็คลิปแซวการเมืองหายไปไหนยังอยู่ยังอยู่แค่แค่ตั้งเป็น unlist ดูได้เฉพาะคนที่มีลิงก์นะครับลิงก์อยู่ในชุมชนนะครับ โอ้ เฮ้ยผมว่ามันเค็มเกินไปแล้วว่ะเฮ้ยมันหมดเยอะเกินไปแล้วนะผมว่านะครับ ออกสมบัติโอ้โห อะไรวะเนี่ย เห็นแล้วเหนื่อยใจนะครับ ลองชมดูครับมีคนบอกว่าทำงานดีมากแล้วนี่ขนาดดีมากแล้วเออเขาเรียกว่านะขยันทำงานแต่มันไม่พอนะครับ คนบอกหนึ่งหนึ่งสองบ้าเลยหนึ่งหนึ่งสองกี่แสนเพชรโอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ยมันออกยากจังวะ นะครับ โอ้ เหนื่อย โอ้โหเดี๋ยวก่อน ขอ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 ไปขอไปอัพก่อนนะครับ มีเพชรเยอะตอนนี้คือคันมืออยากสุ่มตามจริงสุ่มมาใช้ก่อนก็ได้นะผมว่าตัวใหม่แต้มมันก็มันก็โอเคนะมันก็ดูแล้วก็ไม่ได้กากแต่อาจจะยังตอบไม่ได้ว่าดีไหมแต่ดูแล้วก็ไม่ได้กากนะครับ ถ้าในความเห็นของผมนะตอนนี้นะถ้าคลิปนี้ลงไปมันมันอาจจะปรับเปลี่ยนแล้วในอนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มี quest อะไรแจกให้ผมไหมใน quest นี้ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยผมเลยนะครับจริงๆมาสุ่มต่อ สุ่มต่อย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าใครไม่ได้รีบมากจริงๆเนี่ยมันจะมีแจกจากร้านค้าไดอารี่นะแต่ผมรีบนะครับเรียกว่ารีบนะครับก็เลยเอาให้มันเต็มนะครับ มาแล้วหนึ่งอัน มันจะหมดกี่ชุดวะเนี่ยตอนแรกเรามีสี่สิบแปดชุดนะ ตอนแรกเรามีสี่สิบแปดชุดนะน่าจะโอ้ต่ำๆยี่สิบชุดแล้วมั้งเนี่ยนะครับ โอ้โห ทีมงานเลยนะครับส่งมาเถอะนะครับ ไม่มาวะ โอ้โห ยากจังตอนนี้คือเราสุ่มไปแล้วยี่สิบชุดคือเท่ากับ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ผมละเหนื่อยใจนะครับยังไม่สิบสองเลยอ่ะยี่สิบชุดแล้วอ่ะใครที่ทายต่ำกว่าไว้ยี่สิบคือคุณทายผิดนะครับ <laughs> เรื่องสิบเอ็ดแล้วอีกอันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่นานไม่นานไม่นานนะครับ ไม่นานไม่นาน เอ่ออ่ะต่อต่อต่อนะครับ เออเฮ้ยเรานี้มาสองอันอีกอันเดียวอันเดียวเคลียร์เฮ้ยผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมผมคิดอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ ผมกำลังคิดอยู่หรือว่าเราอาจจะลดลดความรีบหน่อยหน่อยนึงนะครับ อันนี้มันสามพันมันปลดใช่ไหม สามพันมันปลดเหรอ สามพันสามพัน โอ้ quest แม่งโคตรยากเลย เอ่อ diamond หลังโอ้โห มีสมบัติโกงยาไว้สิบสอง สลักสุ่มดีกว่านะครับขี้เกียจทำ quest เสียเวลาผมเหลือเกิน อันเดียว อันเดียว อันเดียวเท่านั้น อันเดียวเออโอ้โหเกิน <laughs> เกินมาหนึ่งอันครบครบแล้วครับเคลียร์นะสรุปผลประกอบการหน่อยนะครับ ว่าเท่ากับว่าเราสุ่มไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ชุดนะครับ ตอนแรกเรามี สี่สิบแปด หายไปอ่าสี่สิบแปดลบยี่สิบหก หายไป ยี่สิบสอง ถ้าตีเป็นเพชรเนี่ยเท่ากับว่าเราสุ่มไป สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คริสตัลนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน คริสตัลนะครับ สี่หมื่น แหละตีกลมๆก็ได้ สี่หมื่น นะครับ สรุป ยี่สิบหก ชุด ใครทายถูกทายผิดก็มาแชร์แล้วกัน ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ